สวัสดีครับ วันนี้เราพาคุณเอ
ทำไมต้องสวัสดีครับอ่ะเด็ก
ไปเที่ยว <laughs> ไปดูยายสานะครับ เดินตามรอย ศิลปะ วิวดีมาก
ปลาปลา
<laughs> จับปลาได้ตัวนึง
เจ๊ไม่นั่งตรงนี้เหรอ
คนเยอะมากเลย แดดก็ดีเช่นกัน ฮัลโหล เป็นไงบ้างครับ แดดดีไหมครับ
เพราะว่าหัวสีทองฮัลโหลทันทีเลย
<laughs> แดดดีมากเลย อากาศก็ดีนะฮะ พื้นที่อ่าวนางจังหวัดกระบี่ บ๊ายบายก็ ใกล้จะถึงแล้วครับ มีป้ายบอกทางด้วย เมื่อกี้เต็งว่าไงนะ
ก็อยากรู้ว่ายายสาน่ะ ผมของแกอ่ะเขาทำจากอะไรเห็นมันไม่กระดุกกระดิกเลยอ่ะ
ต้องไปดู บรรยากาศดีมาก มีคนตกปลาด้วยครับ
แค่ฉันมีเธอข้างข้างกัน
ร้อนไหม
บอกเลยว่าไม่
<laughs> ใกล้จะถึงแล้วครับ ตอนนี้เราถึงที่ตู้คอนเทนเนอร์แล้วนะครับ
สงสารแม่หญิงมากเลย
เรามาถึงแล้วนะครับ เป็นไงบ้างครับยายสา ก็เป็นรูปปั้นที่สวยมากเลย แล้วก็มีความเป็นมันดูยังไงนะมันดูมีความขลังเนาะ
ใช่
มันดูเป็นรูปปั้นที่แบบ คุณยายรอคุณตาอยู่เป็นเวลานานมาก
รอแบบมีความหวังรอแบบมีความสุข
ใช่ ใช่
อืม
เป็นรูปภาพที่ดูแบบ กินใจดีครับ
ใครที่
ต้องมาลองดู
ใช่ใครที่ไม่มาจะต้องรีบมาเพราะว่าเขากำลังจะรื้อถอนแล้วในเร็วๆนี้นะ
ใช่ใช่ ใช่ครับ
โอเคค่ะ
ครับก็บ๊ายบายครับคลิปนี้เจอกันแค่นี้ครับ